เคยลองจินตนาการกันไหมครับ ว่า เอ๊ะ โรงงานในอนาคตเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงกัน วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้เลย กับโลกของเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ใช่แล้วครับ สาขาที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตที่ว่านั่นเอง ซึ่งประโยคนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆนะ แต่มันคือความจริงเลยครับ ความจริงของโลกที่เรากำลังก้าวเข้าไปเต็มตัว โลกที่นวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของทุกอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เราไม่ได้แค่กำลังมองเห็นการเปลี่ยนแปลงจากไกลๆนะ แต่เราเนี่ยกำลังยืนอยู่ใจกลางพายุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมดิจิทัลเลยครับ และรู้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนพายุลูกใหญ่นี้อยู่คืออะไร ก็คือระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ โรงงานที่ผลิตของได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้ก็เพราะเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ และนี่ก็คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ ตอนนี้ เขากำลังตามหาคน คนที่มีความสามารถมาขับเคลื่อนเทคโนโลยีพวกนี้แบบจริงจังสุดๆ แล้วคำถามคือ ถ้าอยากจะเป็นคนแบบที่อุตสาหกรรมเขาตามหาตัวเนี่ย มันต้องมีอาวุธอะไรติดตัวบ้างล่ะ เอาละครับ เรามาลองเปิดกล่องเครื่องมือสำหรับสร้างหุ่นยนต์ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า โอ้โห ในลิสต์นี้มีครบเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการควบคุมแขนกลในโรงงาน การเขียนโปรแกรมสั่งงานสมองกลอย่าง PLC ไปจนถึงการเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันผ่าน IoT คือเรียกว่าครบเครื่องมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ตัวฮาร์ดแวร์แข็ง ๆ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ฉลาด ๆ เลย อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ PLC คืออะไร อธิบายง่าย ๆ แบบนี้ครับ ถ้าเรามองว่าโรงงานทั้งโรงงานเนี่ยคือร่างกายของเรา PLC ก็เปรียบเสมือนสมองเลยครับ ที่คอยสั่งการให้แขน ขา อวัยวะต่างๆ เนี่ยทำงานประสานกันได้อย่างเป๊ะๆไม่มีพลาด มันคือหัวใจของระบบอัตโนมัติของจริงเลยครับ และอีกหนึ่งคำที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ IoT ครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เครื่องจักรทุกชิ้นในโรงงานเนี่ยเขาสามารถคุยกันได้ สามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ตลอดเวลา นั่นแหละครับคือสิ่งที่ IoT ทำซึ่งมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างทำงานได้แบบฉลาดขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง แต่ว่ามีความรู้ในตำราอย่างเดียวมันก็คงไม่พอใช่ไหมล่ะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าการรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย ก็คือการรู้ว่าจะทำมันได้อย่างไร และนี่คือจุดที่สำคัญมากครับ คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง และนี่ไม่ใช่แค่การนั่งเรียนในห้องสี่เหลี่ยมนะครับ แต่มันคือเส้นทางเลย เส้นทางที่จะเปลี่ยนจากคำว่านักศึกษา ไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เริ่มตั้งแต่การได้ฝึกฝนในห้องแลบที่ทันสมัยสุดๆ ได้เรียนรู้จากคนที่เขาเป็นตัวจริงในวงการ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การได้ลงสนามจริงในโรงงานจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตที่ไกลตัวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันคือสิ่งที่อุตสาหกรรมกำลังต้องการแบบเร่งด่วน คือต้องการวันนี้เลยครับ เพื่อที่จะมาเติมเต็มช่องว่างของแรงงานทักษะสูงในยุคที่เรียกว่า Smart Factory นี่แหละ เอาล่ะ พอเรียนจบแล้ว มีทักษะครบมือแล้ว แล้วเส้นทางอาชีพแบบไหนล่ะ ที่รออยู่ข้างหน้า เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ความรู้ทั้งหมดนี้จะเปิดประตูไปสู่อาชีพอะไรได้บ้าง พอมีทักษะครบมือแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเลือกเดินได้ 2 เส้นทางหลักๆ เลยครับ สายแรกก็คือ วิศวกรหุ่นยนต์ หรือจะเรียกว่าเป็นนักสร้างสรรค์ก็ได้ ที่จะเน้นการออกแบบพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นมา ส่วนอีกสายหนึ่งก็คือ ช่างเทคนิคระบบอัตโนมัติครับ เปรียบเหมือนผู้ดูแล หรือเป็นเหมือนคุณหมอเลย ที่คอยดูแลรักษาระบบทั้งหมด ให้ทำงานได้แบบราบรื่นตลอดเวลา ซึ่งไม่ว่าจะเลือกเดินไปทางไหนนะครับ บอกเลยว่าทั้งสองสายงานนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าหลายคนคงอยากจะกระโดดขึ้นรถไฟขบวนนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องรอช้าเลยครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าก้าวแรกสู่การเป็นผู้สร้างอนาคตเนี่ยต้องทำยังไง และข่าวดีที่สุดเลยนะครับก็คือ รถไฟขบวนนี้เขาพร้อมออกเดินทางแล้วครับ เพราะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครสำหรับปีการศึกษา 2569 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือตั๋วใบสำคัญเลยนะ ที่จะพาเราเข้าไปสู่อนาคต ในสายงานที่กำลังเติบโตเร็วที่สุดในตอนนี้ ก่อนจะจบกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้เราได้คิดตามกัน ว่าอนาคตของโรงงานอัจฉริยะเหล่านี้ สุดท้ายแล้วมันจะอยู่ในมือของใครกัน ถ้าไม่ใช่ด้วยมือของคนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้และความพร้อมแบบนี้ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจ แล้วก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์ หรือว่าทาง Facebook ของวิทยาลัย อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆ แบบนี้หลุดมือไปนะครับ